สวัสดีค่ะค่ะ นันทนาคล้ายนุ้ยนะคะ นายกสมาคมนักหนังสือพิมพ์และสื่อมวลชนนครสวรรค์ค่ะ วันนี้วันที่ ห้า มีนานะคะ ก็เป็น เป็นวันนักข่าวแห่งชาติ วันสื่อมวลชนแห่งชาตินะคะ ก็ ปฏิบัติแบบนี้มาทุกปี ยาวนานมาเป็นเวลาที่ ห้าสิบ เก้า ย่างปีที่ ห้าสิบเอ็ด นะคะ ในปีนี้เราก็ยังยังคงงดจัด กิจกรรม เลี้ยงฉลองหรือสังสรรค์บันเทิง แต่เราก็ยังต้อง ถวายสังฆทานทำบุญให้กับผู้ล่วงลับไปแล้วเลี้ยงเพลพระอย่างนี้นะคะ ก็มีสมาชิกก็มาร่วมกิจกรรมกัน ในส่วนของปีนี้ ไม่ไม่จัดกิจกรรม ในเรื่องของสถานบันเทิงในเรื่องกิจกรรมสังสรรค์นะคะ แต่ก็ยังต้องไปเยี่ยมผู้ป่วยผู้สูงอายุผู้พิการซึ่งเป็นสมาชิกของสมาคม แล้วก็หลังจากทำบุญแล้วอะค่ะ
ปีนี้งดจัดงานสังสรรค์
ค่ะ
โดยมติในที่ประชุมถูกไหมฮะ
เรา ค่ะใช่ค่ะเราประชุมกันแล้วมีมติที่ประชุมว่าเรางดจัด สังสรรค์เรื่อนเริงไปก่อนก็ด้วยของเศรษฐกิจด้วยนะคะเราก็เพิ่งจะฟื้นตัวกันจากโควิดมาค่ะก็เอาเอาไว้ให้ความพร้อมอีกสักนิดแล้วจัดแน่นอนค่ะ